วันนี้วันพุธที่ 8 ธันวาคม 2564 เวลา 15.30 นะคะ ทางมูลนิธิฟ้ากัสซันและ สนามกอล์ฟกัสซันนะคะนำโดยคุณฟ้ากัสซันนะคะแล้วก็พนักงานกัสซันนะคะร่วมด้วยช่วยกันกับทางอำเภอบ้านธินะคะในการสู้กับโควิดนะคะก็ส่งมอบ ATK ทั้งหมด 200 ชุดนะคะแล้วก็น้ำ 15 โหลน้ำกัสซันกับน้ำของขยะ 15 โหลนะคะเพื่อเอาไปร่วมด้วยช่วยกันในการอะไรคัดกรองโควิดใช่ไหมคะเห็นตอนนี้ท่านในอำเภอชลิต
ครับ ครับ
ท่านได้แจ้งมาว่าก็แบบ aggressive ตรวจทุกหอพักใช่ไหมคะไหนให้ท่านปลัดจักรินพูดถึงโครงการโควิดบ้านธิเลยค่ะเราร่วมด้วยช่วยกันยังไง
ครับได้มีการ ครับ ครับ ช่วงนี้นะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับในพื้นที่จังหวัดลำพูนและอำเภอบ้านธินะครับก็ได้มีการแพร่ระบาดอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทางอำเภอบ้านธินะครับ ร่วมกับส่วนราชการทุกภาคส่วนรวมถึงภาคเอกชนนะครับก็ได้ไม่ได้นิ่งเฉยนะครับก็พยายาม ดำเนินการเชิงรุกนะครับโดยการ ตรวจคัดกรองนะครับหาเชื้อนะครับกับประชาชนในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มแรงงานต่างด้าวนะครับก็วันนี้ต้องขอกราบขอบคุณฟ้ากัสซันนะครับมูลนิธิ คุณฟ้ากัสซันนะครับที่ได้ร่วมสนับสนุนนะครับชุดตรวจ ATK 200 ชุดนะครับและเป็น
ที่แล้วช่วยไป300ก็เป็น 500 ชุด 500ชุดนะคะร่วมบริจาคน้ำดื่ม 15 โหล
คราวที่แล้วก็ 300 ชุดแล้วครับรวมเป็น 500ชุดแล้วนะครับ มาสนับสนุนทางอำเภอบ้านธิได้ดูแลคนบ้านธิด้วยกันนะครับแล้วก็ในขณะนี้นะครับอำเภอบ้านธิได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับเพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยนะครับที่มีอาการดีขึ้นนะครับ step down จากทางจังหวัดลำพูนนะครับส่งต่อมาดูแลรักษาให้ครบกำหนดวันนะครับซึ่ง 100% เป็นคนบ้านธินะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณคุณฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับคนบ้านธิไม่ทิ้งกันนะครับ
ค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะมีอะไรร่วมด้วยช่วยกันนะคะค่ะขอบคุณท่านปลัดมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะยินดีสบายสบายสบายฟ้ากัสซันนะคะวันนี้ก็วันพุธที่8
ครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับครับครับ
ธันวาคม 2564 ก็ 15.30 นะคะก็มีทางท่านปลัดจักรินปลัดอาวุโสบ้านธิใช่ไหมคะมารับมอบชุด ATK จากมูลนิธิฟ้ากัสซันนะคะแล้วก็สนามกอล์ฟกัสซันทั้ง3สนามนะคะก็ร่วมสนับสนุนกับทางอำเภอบ้านธินะคะเห็นท่านในอำเภอชลิตใช่ไหมคะท่านบอกว่าได้ทำงานอย่างหนักมากตอนนี้เชิงรุกค่ะก็ตรวจทุกหอพักเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะทางกัสซันก็ทางมูลนิธิฟ้ากัสซันและทางคุณฟ้ากัสซันก็ต้องอะไร ขอเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันกับอำเภอบ้านธินะคะท่านก็จะได้เอาไอ้ ATK เนี่ยครั้งที่แล้วก็บรรจุไปบริจาคไปแล้ว 300
ว่าใช่
วันนี้เห็นท่านนายอำเภอบอกก็ยังมาไม่ถึงก็เลยทางเราก็ขอสนับสนุน200ก็เป็น500นะคะ
ขอบพระคุณครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้มีอะไรบ้างคะโครงการที่บ้านที่ว่าทำแบบ aggressive ค่ะ
ทางบ้านที่เนาะตอนนี้ในส่วนของเรื่องของโควิดก่อนนะครับทางบ้านที่ได้มีการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
เพื่อรองรับผู้ป่วยนะครับที่อาการดีขึ้นแล้วก็คือ step down นะครับที่เป็นคนบ้านที่เองนะครับเพื่อที่จะรับคนบ้านที่มา
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านธินะครับ
ค่ะค่ะ
ครับผม
อ๋อทั้งหมดกี่เตียงนะคะตอนนี้
อยู่ 40 เตียงครับอยู่ที่บริเวณหอประชุมอำเภอบ้านธิซึ่งติดกับที่ว่าการอำเภอเลยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะค่ะค่ะนะคะทางกษัตริย์ก็ต้องขอเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันและก็สนับสนุนนะคะ
ครับผม ครับ ครับ ครับขอบครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับ
แล้วเดี๋ยวก็จะงั้นก็จะขอเอารถปิกอัพมาใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็จะขอร่วมด้วยช่วยกันบริจาคน้ำดื่มไปให้อีกสัก10 โหลแล้วกันนะคะ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับขอบคุณคุณฟ้าครับ
10 โหลก็ละ 20ขวดนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวทำรับมอบที่ข้างนอกนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับคุณฟ้าครับ
ค่ะค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ